เอ้ย ขาว แม่นหยังล่ะบัดนี้ หาเลาะหาเที่ยวมา เป็นหยัง เบิ่งก่อน นั่น เป็นใด เป็นหมาเปื่อยแล้วบัดนี้ บ่แม่นป่วยธรรมดา เป็นเปื่อยพร้อม เอ้า ขึ้นมานอนเทิงเฮือนเขาอีกต่างหาก ลงมา ลงมา บ่ให้นอนเทิง ลงมา ลงมา <laughs> ไปเฮ็ดหยังมาเปื่อย ขากะบาด มาเบิ่งข้างนี้ เบิ่งชัดๆ ดูพุ้นน่ะ อุ้ย หมาเปื่อย บ่แม่นหมาป่วยเด้นี่ หมาเปื่อย เอ๊ะ ป๊าด ตัวใดกัดมา พุ้นน่ะ เป็นรูบักใหญ่เลยบัดนี้ หายไป 2 วัน เออ หายไป 2 วัน ได้แผลเปื่อยมาเลย